เราก็ไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะได้แบบดีขนาดนี้แผลนะจะเนียนมากค่ะ เพราะว่าคุณหมอซ่อนแผลใต้ไรผม สวัสดีค่ะจูบี้เมคอัพนะคะ วันนี้มาอัปเดตหน้าผากขมับนะคะกอโหนกคิ้วครบ 6 เดือนแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่หน้าผากตรงนี้บุบลงไปเลย แล้วก็ขมับตอบนะคะ แล้ว คิ้วตกตาตกทำให้ดูแบบหน้าเหนื่อยไม่สดใส ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอหนอน คุณหมอหนอนก็เลยแนะนำว่าให้เสริมหน้าผากกอโหนกคิ้ว แล้วก็เสริมขมับร่วมกับการเย็บตึงนะคะ หลังทำก็คือแบบเราก็ไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะได้แบบดีขนาดนี้ก็คือเกินคาดมากๆค่ะ เพราะว่ามันได้ทั้งหน้าผากเต็มขมับ แล้วก็เรื่องของนี่ชั้นตามันก็คือชัดขึ้น หนังตาไม่ตกแล้วก็ตาดูสดใสขึ้นเลยสำหรับแผลนะคะ ก็คือจะเนียนมากค่ะ เพราะว่าคุณหมอซ่อนแผลใต้ไรผมก็คือจะไม่เห็นเนี่ยข้างในนี้จะไม่เห็นรอยแผลเลย แล้วก็แผลจะแบบเล็กนิดเดียว บางคนก็คือไม่มีเลยค่ะ ไม่เห็นก่อนหน้าที่จะมาผ่าตัดเนี่ยเรา ก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าการฉีดมันจะช่วยเราได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเอาแบบถาวรเลยก็คือผ่าตัดดีกว่าน่าจะอยู่ยาวค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าผากไม่นูนอย่างนี้นะคะขมับตอบอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาทำที่มาสเตอร์พีซได้เลย ก็คือคุณหมอที่นี่ก็คือเก่งมากนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ชายที่กลัวการเสริมหน้าผาก จะคิดว่ามันจะออกสาวก็คือไม่เลย เพราะว่าเราสามารถเลือกขนาดได้ แล้วก็ให้คุณหมอออกแบบดีไซน์ให้เป็นผู้ชายอยู่ แล้วก็ดูละมุนขึ้นได้ค่ะ